น้องขวัญนะครับซึ่งเป็นนางสาวไทยของพิษณุโลกเนี่ย เป็น Miss Climate Change นะครับในการที่จะช่วยในการเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ในการที่จะนำเสนอเรื่องของการแก้ไขหรือการที่จะทางทำให้พี่น้องประชาชนมีจิตสำนึกในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับก็ต้องขอบคุณน้องขวัญนะครับที่ได้เสียสละนะครับแล้วก็ดูจากประวัติของน้องแล้วก็น้องก็เป็นวิทยากรหลายแห่งนะครับแล้วก็มีความตั้งใจจริงๆแต่ผมเรียนเบื้องต้นว่าการขับเคลื่อนเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย คงไม่ได้ทำเฉพาะคนเดียวนะครับอยากจะให้ทุกๆส่วนเนี่ยทุกๆคนมาช่วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ในการประกวดนางสาวไทยเนี่ยธีมหนึ่งที่ผมจะฝากไว้คือเรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นแรงพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าเราไม่ได้มีน้องขวัญแค่เพียงคนเดียวนะครับอยากให้มีทุกๆคนเข้ามาร่วมกัน อยากให้เรียกว่าของคนไทยทุกคนเป็น Miss Climate Change หรือ Mister Climate Change ทั้งหมดอ่ะ จะทำให้การแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเราได้ดีขึ้นครับครับ
จริงๆปัญหาเนี้ย ตอนเนี้ยมันขยายเป็นวงกว้างหนักมากแค่ไหน
คือปัญหานี้อย่าว่าเป็นวงกว้างเป็นปัญหาของโลกเลยนะครับเราไม่เรียกว่าโลกร้อนเรียกว่าโลกเดือด เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกโลกเนี่ยทุกทุกประเทศในโลกเนี่ยเรากำลังมุ่งโฟกัสในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ เช่นการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งประเทศไทยเราก็รับเงื่อนไขที่มาเช่นในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยต้อง ความเป็นกลางในคาร์บอนต้อง ต้องต้องต้องเป็นศูนย์แล้ว สองพันหกสิบห้า เนี่ยต้องสุทธิของคาร์บอนต้องเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศเนี่ยก็เข้าสู่เป้าหมายนี้เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาค อุตสาหกรรมหรือภาคราชการอย่างเดียวต้องใช้ภาคประชาชนทุกภาคส่วนมาร่วมตรงนี้ด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับก็ต้องขอบคุณน้องที่เข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ เป้าหมายของเราเนี่ยเป็นจริงขึ้นแล้วก็ทำให้โลกใบนี้ได้อยู่ขึ้นครับครับ
อย่าง Miss Climate Change จะสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคิดว่าวันนี้เราเอาความสวย กับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาประกอบกันและยิ่งน้องเขามีความรู้ด้วยนะเพราะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการผลักดันคืออย่างน้อยก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นราวคราวเดียวกันในการที่จะช่วยบอกให้กับพี่น้องประชาชนบอกกับเพื่อนๆบอกกับคนที่กลุ่มเดียวกันว่าวันนี้โลกเราต้องการสิ่งต่างๆในการที่จะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับครับ
น้องขวัญค่ะความรู้สึกหลังจากได้แต่งตั้งเป็นนางสาวไทยแล้วก็ Miss Climate Change
ค่ะก็เป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆจริงๆค่ะที่ผู้ใหญ่นะคะเห็นในคุณงามความดีที่เราพยายามทำมาตลอด จริงๆขวัญไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ให้ผู้ใหญ่ท่านรู้อะค่ะแต่ด้วย ความที่มันมาจากใจในจิตอาสาในหลาย ๆ เรื่องแล้วผู้ใหญ่ท่านเล็งเห็นก็เลยผลักดันนะคะ
ตำแหน่งนี้เรามีเป้าหมายหลักที่จะช่วยเหลือองค์กรหรือ หน่วยงานยังไงบ้าง
จริงๆขวัญมีความสามารถพิเศษในด้านการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วเราก็เอาจุดเด่นที่เราสามารถทำได้มาช่วยองค์กรค่ะก็ เรียกได้ว่าก็ช่วยเหลือประเทศของเราด้วยค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เราคิดว่าปัญหาเนี้ยมันหนักมากแค่ไหนในตอนนี้
หนักมากจริงๆค่ะมันเป็นอย่างที่ท่านบอกอะค่ะว่าเป็นปัญหาระดับโลกแล้ว คนสมัยนี้ก็ละเลยอะค่ะก็ อยากจะรณรงค์แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ได้รับรู้ถึง ผลกระทบแล้วก็วิกฤตที่เป็นอยู่ตอนนี้จริงๆอะค่ะ
กระบอกเสียงเป็นสิ่งสำคัญเราจะเป็นกระบอกเสียงยังไงบ้างคะ ในเมื่อเราแบบมีวอยเป็นของตัวเองแล้ว
ก็ในแง่ของการประชาสัมพันธ์ขวัญทำแน่นอนอยู่แล้วค่ะใน ในฐานะที่เราก็มีพอมีกระบอกเสียงใช่ไหมคะในลำดับต่อมาก็คือการเอ่อการกระทำของเราเองซึ่งเราก็ต้องทำจริงด้วยไม่ใช่เพียงแต่พูดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ take action ใน ทุกๆส่วนที่เป็นโครงการที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับการลดโลกร้อนขวัญก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะลงมือทำด้วยตัวเองอะค่ะที่ไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว
ในฐานะนางสาวไทยเราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงกับการประกวดบนเวทีนี้บ้าง
ก็จริงๆหนูเป็นนางงามหน้าใหม่นะคะไม่เคยผ่านเวทีมาก่อนเวทีนางสาวไทยเป็นเวทีแรกก็ พยายามอุดรอยรั่วของตัวเองในทุกๆอย่างขวัญเชื่อว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่พัฒนาไม่ได้ก็เทรนมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่าเราจะได้ไปต่อในรอบใหญ่อะค่ะก็ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูก็เต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างให้ตรงตามบริบทของนางสาวไทยแล้วก็พร้อมที่จะ นำความงดงามทางกิริยาวาจาศีลธรรมคุณธรรมเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนไทยต่อไปค่ะ
เราไม่ได้มีดีแค่ความสวยยังมีโครงการเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีโครงการที่ทำเรื่องกับ meditation นะคะเป็นเกี่ยวกับการบำบัดจิตใจของเยาวชนนะคะให้ ช่วยเหลือเยาวชนที่เป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าโรคเครียดไม่เพียงแต่เยาวชนนะคะทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าร่วมโครงการได้ค่ะก็จะเป็นตอนนี้เป็นในส่วนของออนไลน์นะคะต่อไปก็จะมีออนไซต์คือมีเรื่อยๆเลยค่ะร่วมกับทางสถาบันพลังจิตตานุภาพค่ะซึ่งขวัญก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในภาคของเยาวชนค่ะก็ช่วยเหลือ เพื่อนๆบางคนก็เป็นซึมเศร้าตอนนี้ก็ หายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะก็ใช้การบำบัด
หลังจากนี้หน้าที่ของการเป็นนางสาวไทยแล้วก็ Miss Climate Change เราต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
ในส่วนของนางสาวไทยขวัญก็จะทำ เอ่อเตรียมความพร้อมทุกอย่างเพื่อขึ้นสู่รอบเวทีใหญ่นะคะ ส่วนในเรื่องของ Miss Climate Change นะคะขวัญก็วางแผนไว้แล้วค่ะก็เป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็โครงการที่เกี่ยวข้องก็จะ ลงมือทำ
ฝากถึงแฟนนางงามเชียร์หน่อยติดตามแล้วก็ประชากรติดตาม อ๋อเกี่ยวกับ climate change
ค่ะก็ฝากถึงพี่ๆแฟนนางงามทุกท่านนะคะ ขวัญก็ใหม่มากๆ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ในรอบต่อไปขวัญก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็จะไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของ Miss Climate Change นะคะ เอ่อมันก็เป็นตำแหน่งที่ มันมันใหม่มากจริงๆ ซึ่งขวัญก็ไม่ใช่นักวิชาการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขวัญจะทำก็คือการกลับไปเรียนรู้ แล้วก็นำเอาปัญหาที่เราศึกษามา มาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชน ขวัญคิดว่าขวัญสามารถทำมันออกมาได้ดีแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณ